สวัสดีครับ วันนี้วันอังคารที่ 21 พฤศจิกายน 2566 เช้าวันนี้เตรียมพร้อมไปโรงเรียนแล้วนะครับ อากาศก็ยังหนาวเหมือนเดิมครับ วันนี้ใส่เสื้อกันหนาวที่มันหนาขึ้นมานะครับ นี่ตัวนี้เลยครับ อยู่ที่โรงเรียนนะครับ วันนี้มีเรียนตามปกตินะครับ คาบเช้าเรียน 4 วิชาเสร็จแล้วพักเที่ยงนะครับ จะมีการร้องเพลงนะครับ เป็นการซ้อมร้องเพลงไทยลูกทุ่งนะครับ ที่จะไปประกวดศิลปหัตถกรรมที่จะถึงนะครับ ครูเขาก็ซ้อมให้นะครับ ตอนนี้เสียงก็เริ่มดีแล้วนะครับ เพลงที่ผมร้องนะครับ เพลงคาถามหานิยมครับผม โอเคครับ ส่วนตอนบ่ายก็เรียนตามปกติครับ วันนี้นะครับเลิกตอน4โมง20นะครับ ส่วนเมื่อวานนะครับ วันจันทร์เลิกตอน5โมงนะครับ ว่าจะกลับมาแล้วก็ซ้อมวิ่งนะครับ แต่พอกลับมาถึงบ้านก็ค่ำเลยนะครับ ก็ไม่ได้วิ่งนะครับ เมื่อวานนี้ก็ต้องปรับเวลาใหม่นะครับ อาจจะเปลี่ยนเป็นวิ่งตอนเช้าแทนครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ กลับมาตอนเย็นมาซ้อมวิ่งตามปกติครับ วันนี้ถ่ายคลิปกับพ่อกับแม่ครับ โอเคครับ บ๊ายบาย